ครับนี่คือ ว่านเพชรน้อย ว่านมงคล คงกระพันชาตรี ของคนโบราณอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซอยบำรุงประสาทซอยบำรุง ร่างกายพี่น้องเอ้ยแก่ท้องอืดท้องเอิง ครับสวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว เข้าโคกเข้าป่ามาพบพี่พบน้องคือเก่า มาถ่ายสมุนไพร สู่พี่สู่น้องเบิ่ง เพื่อมีประโยชน์ต่อท่านผมตามหามาปีกว่าพี่น้อง เพิ่งเจอ เป็นว่านมงคลว่านหายากอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องตัวนี้มันคือหายากแท้มันเป็นหยังเป็นไหน ครับผม กันนี่คือ ว่านเพชรน้อยเด้อพี่น้องเด้อที่ตามหา มานานพี่น้องเพิ่งเจอพี่น้อง เป็นว่านมงคลอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่งกำลังออกดอกออก นี่ออกดอกวิทย์เลยพี่น้องนี่ผมจะขุดมาปลูกพี่น้องนี่ ตามหามานานพี่น้องเอ้ย เพิ่งเจอ ไปบางป้าบ่เจอเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่บางป้าก็เจอลายอยู่พี่น้องนี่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  นี่ เจอลายอยู่นี่ เป็นจุดเป็นจุดบางจุดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นี่คือว่านเพชรน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่านคงกระพันชาตรีของคนโบราณอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสามารถเอาไปดองเหล้าได้บ่ดองได้พี่น้อง ไปดองเหล้าไปซอยคับฤดูของสตรีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิขุดให้เบิ่งพี่น้อง มาแล้วก็มาพี่น้อง ขุดงอกเพิ่นพี่น้อง นี่ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวสิเล่าสรรพคุณให้ปันฟังพี่น้อง นี่คือว่านเพชรน้อยเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งหัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะคล้ายๆกันกับดอกกระเจียวกลิ่นของเพิ่นนะ แต่บ่แม่นดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง นี่คือว่านเพชรน้อยว่านมงคลว่านคงกระพันชาตรี ที่ของคนโบราณที่เพิ่นเชื่อถือกันมาแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วฟันแทงบ่เข้าอยู่ยงคงกระพัน แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อมันไผบ่เชื่อก็ขอโทษขออภัยก็อย่าว่ากันพี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล กินบำรุงประสาท ซอยขับฤดูของสตรี แก้ท้องอืดแก้ท้องอึง เป็นว่านอยู่ยงคงกระพัน ว่านมหานิยมเอาไปปลูกอยู่เฮือนอยู่ซาน เพิ่นสีทำมาค้าขายดีคนหักคนหลงนี่ครับเด้อดอกของเพิ่นเป็นลักษณะนี้พี่น้องดอกของเพิ่น อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนคือเก่าอะไรพี่น้องเลย ใครบ่เชื่อก็อย่าว่ากัน กลิ่นหอมหอมคล้ายๆเดียวกับดอกกระเจียวพี่น้องแต่บ่แม่นดอกกระเจียวเด้ออันนี้ต้นใหญ่ของเพิ่นพี่น้องนี่ อันนี้ดอกของเพิ่นใบของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พอออกดอกแล้วมันสิออกใบแบบนี้พี่น้องนี่คือเขาเอิ้นใบของว่านเพชรน้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาเมื่อปลูกไว้เพื่อบ่ให้มันสูญพันธุ์พี่น้องเลย เพื่อมีพี่มีน้องอยากได้ก็สิได้แบ่งเอาไปให้พี่น้อง เพื่อได้เป็นสิริมงคลต่อเฮือนต่อซานสิริมงคลต่อคนเอาไปปลูก สิได้ทำมาค้าขายดี เอาคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม ก่อนกินก่อนใส่ก็ให้ศึกษาดีๆพี่น้องสมุนไพรทุกตัว บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ร่างกายของคนพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย